คุณผู้ชมค่ะกลับมากับแซ่บทูเดย์นะคะกับช่วงสีสันโซเชียลนะจ๊ะมาอมยิ้มมาคลายเครียดกันหน่อย
ใช
กับการเช็คเด็กหลับหรือไม่หลับก่อนหน้านี้มันมีคอนเทนต์หนึ่งที่คุณแม่เขาเหมือนพาลูกไปเที่ยวอ่ะแล้วลูกหลับอยู่บนไหล่แล้วเขาก็เลยอัดคลิปแล้วทำเป็นพูดแบบลูกนี่ถ้าเด็กหลับจริงนะเวลายกมือไว้นะมือจะค้างถ้าหลับนิ่งๆนะมือจะค้างอย่างนี้
่ อืม ๆ อา
เขาเลยยกมือขึ้นมาเด็กไม่ได้หลับไงแต่ได้ยินพอพอแม่ปล่อยมือก็ค้าง
ก็เลยมือค้าง <chuckles>
อ้าวหลังจากคลิปนั้นคนเลยทำคอนเทนต์นี้ตามกันเยอะมากเหมือนกับที่นี่โรงเรียน
อืม
เป็นจะมีช่วงเด็กนอนกลางวันใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะเช็คว่าเด็กหลับหรือไม่หลับเขาก็เลยพูดไปอ้าวถ้าเด็กคนไหนหลับจริงๆนะมือข้างซ้ายจะยกขึ้นมาเด็กหลับจริงมือยกตามที่ครูบอก <laughs> ทีนี้ ทีนี้เลยเป็นคลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้เราไปดูกันค่ะ
นักเรียนคนไหนที่หลับจริงเนี่ยนะ มือเขาเนี่ยนะ มือเขาจะอยู่ที่พื้น แต่บางครั้งมือเขาก็จะลอยอยู่บนอากาศ บางครั้งเขาก็จะมือเขาก็จะขึ้นสองมือเลย
หลับหลับจริงไม่จริงอย่างเงี้ยพี่มิว
เอ็นดู ดูเหมือนโดนสะกดจิตยังไงไม่รู้ <chuckles>
เด็กอะบางทีบางคนง่วงก็หลับเด็กนอนกลางวันนะบางคนก็ไม่หลับจริงๆแต่มันเป็นเวลาที่ต้องนอนไงเหมือนโดนบังคับอะครูก็เลยแกล้งซะเลยไม่ยอมหลับใช่ไหมอัดคลิปซะเลยเด็กที่เขานอนหลับจริงๆอะบางทีมือเขาจำได้ไหมประโยคแรกบางทีมือเขา
เออ ยังไม่ได้บอกให้ยกเลย
ยัง <laughs> อันแรกขึ้นแล้วครูก็ขำมือเขาจะอยู่ตรงพื้นอ้าวไม่ได้ยกหรอลงก่อน
<laughs> ยกแล้ว เอาลงเลย <laughs>
น่ารักมากโอ้ยตายแล้วมีหยุดแกล้งเลยนะบอกว่าเออถ้าหลับจริงๆสนิทสนิทบางทีมือก็ขึ้นสองมือเขาก็ขึ้นตามจริงๆด้วยถ้าบอกเป็นไวรัลมากๆเลยนะคะมีคนดูถึง ห้าจุดสี่ ล้านวิวค่ะ
โอ้โฮ
คนคอมเมนต์เพียบเลยคุณผู้ชมบอกว่ายังไม่ทันพูดเลยหนูทำไปก่อนแล้วลูกเออมีคนคอมเมนต์บอกว่าแล้วตั้งใจฟังซะด้วยนะเออหลับจริงๆค่ะเพราะเป็นไปตามที่ครูบอกทุกอย่างเลยบางคนบอกมียกก่อนสั่งด้วยเตรียมพร้อมมากก็บอกดีนะครูไม่สั่งให้ยกขาด้วย ถ้าครูสั่งแล้วเด็กที่หลับจริงนะบางทีบางคนตัวลอยขึ้นมานะงงเลยนะเด็ก
<laughs> จะหลับยังไง
ขึ้นยังไง
<chuckles>
อุ้ยเอาเราไปแกล้งลูกมันดีกว่า
เออ ลองดูสิ
แต่ยากอะลูกหลับง่ายอะ
ถ่ายคลิปอะ
ถ่ายคลิป
เนาะ ๆ ลองดู
แต่ลูกชมพู่มีพีคกว่านั้นก็คือเขาให้หลับกลางวันกัน
อืม
ผู้ลูกผู้ไม่หลับแต่เป็นหน้าที่ดูต้นทางให้เพื่อน
อ๋อเหรอ
วิ่งไปดูคอยดูที่ประตูแล้วพอคุณครูมา
ว่าครูมายัง
คุณครูมาคุณครูมาคุณครูมา ลงไปนอน อันนี้เพื่อนในห้องเล่าให้ฟัง
อ๋อ
อืมแอบดูต้นทาง
เออบางทีก็ ก็ไม่ง่วงนี่เนาะ แล้วจะหลับได้ยังไง <laughs>
มีสองแบบเด็กน้อยเนี่ยมีสองแบบในฐานะที่เป็นแม่คนนั้นเป็นลูกแล้วก็จะมีประสบการณ์ง่วงก่อนเวลา
เออ อืม
กับถึงเวลานอนไม่นอน
อืม
ง่วงก่อนเวลาคือบางทีก่อนวันมาโรงเรียนนอนดึกไปนิดนึงถึงเวลาลงมาทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรก็จะมีแบบยังไม่ถึงเวลานอนแต่ไปละไปละสับประงก
แต่พอเวลาให้นอนจริง ๆ นอนไม่หลับแล้ว
ไม่หลับเออหรือบางทีก็ถึงเวลาหลับก็ไม่ยอมนอนอย่างเงี้ย
อืม อืมอะ น่ารักดี
เออ ย้อนไปสมัยตอนเรียนเรามีนอนกลางวันนะเนาะ
ใช่
ดีเนาะ
แฮปปีมาก
ชอบ
แล้วตอนนี้เราจะได้นอนกลางวันกันไหม เวลาเราโตแล้ว
ทุกวันนี้ติดนอนกลางวันแต่ติดนอนในรถอะนอนง่ายมากเลยอุ้ยตามออฟฟิศบางที่เขามีให้นอนกลางวันชั่วโมงนึงนะ
<chuckles> เออ จริงเปล่าเขาบอกว่ามันได้
จริง
refresh อะ เหมือนกับว่าได้ชาร์จแบตตัวเอง จริง ๆ ควรจะแบบงีบสักประมาณ
ใช่
สามสิบ นาทีถึง หนึ่งชั่วโมง
อืม
แล้วก็ตื่นมาก็คือจะมีแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เออแต่มันมีผลนะเพราะว่าอันนี้ประสบการณ์ตรงผู้ชมบางทีได้งีบสักสิบนาทีหลับลึกๆเลยนะบนรถเงี้ยพอถึงที่มันได้เซ็ตสมองไปหนึ่งแล้วทำงานได้แต่บางวันต้องไปทำรายการตั้งแต่เช้าถึงดึกอะแล้วไม่ได้นอนอะไปเหมือนกันนะหลังข้าวหลังข้าวกลางวันอะ
ใช่ อืม อืม ใช่ มันจะล้าเนาะ
คือว่า โอ้มันเบลอ
อืม
อ่ะนอนกลางวันกันดีกว่า
<laughs> ยัง เดี๋ยวก่อน <laughs> จากเรื่องนอนมาดูเรื่องกิน
<laughs> ยังเหรอ
น้องคนนี้บอกว่า โอ้โฮ ไข่พะโล้ที่โรงเรียนอร่อยมากเลย
ชอบมากไข่พะโล้
กลัวเพื่อนจะแย่ง น้องมีวิธีการไม่ให้เพื่อนแย่งไข่พะโล้แบบนี้ค่ะ โอ๊ย เอ็นดู skill การกินไข่พะโล้ การเคี้ยวดูสิ เคี้ยวตุ้ย ๆ ๆ ๆ เต็มปาก แต่แอบเป็นห่วงนะลูก กลัวจะติดคอ
จริง อันตรายเผื่อมันมันลื่นด้วยนะไข่พะโล้มันบุ๊บไปอะทั้งลูกอะ
โอ๊ย น้องแบมค่ะ ก็กินข้าวกลางวันกับเพื่อน ๆ แต่มันคงอร่อยมากเนาะ ไข่พะโล้อร่อยมากอะ
อร่อยอร่อย
เลยกินไปแบบเต็ม ๆ เลย อย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้คนดูตั้ง สองล้าน กว่านะ คนเอ็นดู skill การกินไข่พะโล้ของน้องแบม คนก็เข้ามาเม้นต์กันเยอะว่า นาทีนี้ห้ามใครคุยด้วยเด็ดขาด เครื่องบดกำลังทำงาน
คุยไม่ได้หรอกตอนนี้ใครชวนคุยก็ตอบไม่ได้จะ
<chuckles> ใช่แต่เอ็นดูมีจังหวะตบอกนิดหนึ่งเนาะ
จะสำลักกันสิ
เออ มันจุกอะ มันจุก
อืม
นี่ก็ไม่ต้องกลัวใครแย่งหรอกลูก ค่อย ๆ กินดีกว่า เป็นห่วง เนาะ
หาถ่ายคอนเทนต์ลูกดีกว่า
จริง
เผื่อคนจะดูเยอะกว่าแม่ คนชอบดูอะไรใครเครียดเนาะ
คนชอบดูเด็ก ๆ นะคะ
เออมีเหมือนมีเหมือนกันนะเมื่อวานลูกท่องนะโมตัสสะแล้วจุ๊บน้องละบอกให้เป็นเกราะป้องกันให้บ้าน
อืม เออๆๆ
เออเออ
ลงยัง ลงใน
ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวกำลังจะลง
อา <chuckles>
<laughs> เผื่อจะได้ยอดวิวสามล้านขึ้นบ้างอ่ะไปที่เรื่องต่อไปเฟดกางเกงกันดีกว่าเป็นแฟชั่นเด็กนักเรียนยุค สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
อืม
ปกติเราจะเห็นการเฟดกางเกงนะส่วนใหญ่จะเห็นในกางเกงยีนคุณผู้ชมแต่นี้แฟชั่นยุคใหม่กางเกงนักเรียนเด็กรุ่นนี้เขาเฟดกันแล้วจ้ะเฟดยังไงไปดูวิธีกันค่ะ
อืม
แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ
มันเท่ใช่ไหม
มันเท่ปกติลายเส้นๆการเฟดกางเกงเนี่ยจะเห็นในลายกางเกงยีนนึกออกไหมเป็นแบบแบบบางตัวก็ขาดแล้วก็มีเฟดบางตัวก็ทำเฟดแบบนี้หลายๆแบบหลายๆแนวผู้ใช้
เออ ใช่
TikTok ท่านนี้นะคะโพสต์คลิปสุด genius ของเด็กสองคนเอาน้ำเปล่ามาลงก่อนกางเกงมันก็แห้งอยู่ดีๆเอาน้ำมาลงพรมไม่เต็มเลยแล้วก็นั่งจีบรีดให้เป็นเส้นๆเขาเรียกว่าการเฟดกางเกงสุดเท่ลักษณะลายบางคนว่าคล้ายๆใบบอน สามจุดหนึ่ง ล้านวิว
โอ้
คอมเมนต์ก็เพียบเช่นเดียวกันบอกว่ารุ่นนี้กินแช่ให้แม่ล้าง แล้วก็บอกว่าเฟดกางเกงนักเรียนเดี๋ยวน้องโดนก้านมะยมตอนแม่ซักผ้าแน่ๆเออเขาบอกเน่าไม่สนสนแต่ปั้นเฟดกางเกงเผื่ออนาคตแต่เสื้อยุคปัจจุบัน
เออน่ารัก
แต่จริงๆพอมันแห้งแล้วมันก็คงไม่ไม่เห็นแล้วมั้งนะ
ใช
พอน้ำมันแห้งก็คงเหมือนเดิมแหละ
่ อืม แล้วเดี๋ยวไปซักก็ ก็ไม่มีแล้วไอ้เฟดเฟิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็สมัยสมัยยุคเราไม่มีเฟดกางเกงมีแต่ทำไอรีดให้เป็นจีบ
ใช่ใช่
จีบต้องคม
คมกริบ
กระเป๋าต้องแบน
เออทำไมกระเป๋าต้องแบนไม่เข้าใจอ่ะ เอาตัวหนีบมาหนีบด้วยนะให้มันแบน
ต้องถือแบนๆ
เออถือเป็นแบน
แล้วกระโปรงก็พอพอเป็นสาวหน่อยกระโปรงก็ต้องแคบๆจีบๆเดินแบบเดินลำบากลำบาก
ใช่ <laughs>
ใช่แล้วพวกเสื้อจีบต้องแบบอืม
เพื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันยุคนั้นเราก็คิดว่าเราเท่อะคุณผู้ชม
ใช่
นี่ตัวตัวชื่อผู้ใช่ไหมเวลารีดอะแผงข้างหลังเสื้อพละต้องพับเป็นตัวพี
อืม เหรอ
นั่งรีดเป็นตัวพีอะ
โอ้โห
เพื่ออะไรก็ไม่รู้คิดไปเองว่าเท่
<laughs> ไม่แต่ตอนวัยเด็กอะไรมันก็สนุกไปหมดแหละ
ใช
เออ่ทำอะไรมันก็เออสนุก enjoy กับทุกเรื่องกับชีวิต
แล้วทุกคนจะคิดเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมตอนวัยเด็กเมื่อไหร่จะโตอยากทำงานไม่อยากเรียนหนังสือพอตอนเนี้ยเฮ้ยอยากกลับไปเป็นเด็กอยากเรียนหนังสืออย่างเดียว
อืม เนาะอ่ะน้องๆก็ไอเดียดีอ่ะ ก็เก่งอ่ะเก่ง
เก่งมาก อืม
อ่ะส่วนน้องคนนี้ค่ะ คุณแม่เขากลับมาบ้านแล้วบอกโอ้โห แป้งนี่เลอะเต็มไปหมดเลย ถามลูก ใครเล่นแป้ง ลูกคนนึงก็ชี้ไปที่ลูกอีกคนนึงคือโยนให้อีกคนนึง แต่ตัวเองอ่ะ หลักฐานมันชัดมาก ลองไปดูค่ะ
อันดา อันดา ใครเล่นแป้ง ใครเล่นแป้งบอกแม่ดิ
อาจ้า
ไอ้ด้าใช่ไหม ไอ้ด้ามันเล่นแป้งใช่ไหม
ใช่
ไหนดูดิ ไอ้ด้ามันเล่นยังไงไหนพาแม่ไปดูดิ อืม สรุปสรุปว่าใครเป็นคนเล่นแป้ง
ไอจ้า
แต่แม่ตีไอ้ด้าเนาะ สรุปว่าใครเล่นแป้งนะ
ไอจ้า
อืมไอ้ด้าเล่นแป้งใช่ไหม อันดาดู อันดาส่องกระจกดูดิ ใครใครเป็นคนเล่นแป้ง
ไอ้ย่า
เออดี
ไม่ใช่หนู
โถลูก
หลักฐานฟ้องขนาดนั้น
หลักฐานมันชัดขนาดนี้สองพี่น้อง ไอด้าเป็นพี่อันดาเป็นน้อง แม่ถามคนน้องอันดาใครเล่นแป้ง หันมา ไอด้าเล่น แต่หน้าตัวเองนี่แป้งเต็มหน้า
เมื่อกี้ครั้งแรกที่หันกลับมาผู้ขำรั่วเลยเมื่อกี้
แล้วแม่ถามต่อนะ ไหนตรงไหนพาไปชี้หน่อย พาไปชี้จุดเล่นแป้งด้วยนะ
ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เล่นนะ
ใช่
อืม
แล้วพี่ก็น่ารักคงรักน้องมากอะพี่ก็เงียบไม่อะไร แต่พี่บอกหนูไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น เนี่ยพี่ไอด้าแบบหนูไม่ได้เล่น
ตลกอ่ะเด็กน้อยจะเป็นอะไรกับแป้งกับน้ำ
อ๋อเขาสนุกเนอะ
น้ำแป้งโคลน ช็อกโกแลต
ให้มันเลอะเลอะเละเละเล่นวะ
สนุกเขาแหละ
แต่ก็ดีต้องปล่อย
อืม
ปล่อยให้เขามีจินตนาการ ให้เขาได้เล่นอะไรแบบตามจินตนาการของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ปล่อย
แต่ เอาหรอจริงว่าเพราะว่าคนเก็บคือเราใช่ไหม
ผู้อ่ะลูกอ่ะกว่าจะจับดินสอสีได้ซึ่งไม่ดีเลยนะช้า
เออ
เพราะที่บ้านเป็นสีขาวหมดไง
อ๋อ ก็กลัวลูกจะเขียนขีดอะไรใช่ป่ะ
แต่ว่าถ้าเอามาก็ละเลงเละอ่ะก็เลยแบบอ่ะแต่ตอนนี้เริ่มละเริ่มให้ให้พื้นที่เขาเล่นละเออ
เออก็ให้กำแพงลูกไปฝั่งหนึ่งไหม
จินตนาการเข้าใจเหมือนเรื่องต่อไปนะปิดท้ายเรื่องนี้ด้วยจินตนาการเหมือนกันคนเราเวลาถ่ายรูปต้องใช้อะไรคะ
เออ
ใช้กล้อง
เออ
ใช้โทรศัพท์มือถือแต่เมื่อมันไม่มีแล้วไฟมันมืดตรงนั้นนะใช้อะไรถ่ายไปดูกลุ่มนี้กันค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือแบตส่องกบค่ะ หลายคอมเมนต์หันมาถามเลยบอกว่าเออรุ่นนี้ไม่เปลืองฟิล์มดีนะแต่ว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วไปเอารูปที่ไหน ไปตามรูปได้ที่ไหน แฟลชสว่างมากคนดู หนึ่งจุดเจ็ด ล้านวิวคุณผู้ชม
แค่นี้คนดูเป็นล้าน
ก็มันเป็นแฟลชส่องกบแบตส่องกบไม่ใช่กล้องแต่ว่าเอามาใช้แทนกันก่อน
เออ อืม
เอาปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะอยากให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มและความสุขนะจ๊ะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ขอบคุณนะเสื้อผ้าจากนิชาเดรสค่ะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ